ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะโรงเรียนของเรานะคะก็ได้มีการเรียนการสอนนะคะแบบบูรณาการเด็กๆจะไม่ได้เรียนเป็นวิชาไทยคณิตวิทย์อังกฤษนะคะแต่เด็กๆจะเรียนนะคะแบบบูรณาการรวมกันอย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์ศิลปะและภาษาอังกฤษนะคะเราเรียนภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะเด็กๆเป็น
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
English Program นะคะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
คำว่า English Program นี่ก็คือว่าเน้นภาษาอังกฤษทุกๆวิชาหลักถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะทุกวิชาหลักแล้วก็จะมีวิชามาเสริมแต่วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาหลักค่ะแล้วก็การประเมินผลนะคะก็มีคะแนนแล้วก็มีผลงานของเด็กๆนะคะห้อยอยู่ตรงที่หน้าห้องเลยนะคะ
ค่ะ
teacher เนี่ยหรือว่าคนที่สอนนะคะก็จะเซ็นแค่ลายเซ็นเฉยๆว่าเป็นการตรวจแล้วนะคะเพราะว่าเราจะไม่ใส่คะแนนให้เด็กๆเนาะเราเด็กก็จะว่าอุ้ยทำไมฉันได้น้อยทำไมฉันได้คะแนนเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคะ
อือฮึ อ๋อจะมีการเปรียบเทียบกันค่ะ
ใช่ค่ะจะได้ไม่เกิดการเปรียบเทียบของเด็กๆนะคะ
ค่ะคราวนี้ในแต่ละหนึ่งภาคเรียนเนี่ยเรียนกี่ครั้ง
แต่หนึ่งภาคเรียนคะแบ่งเป็น 20 สัปดาห์ค่ะ เราจะมีการแสดงหรือว่า conclusion นะคะ เรียกว่า conclusion week ทุกๆ 10 สัปดาห์นะคะ เราจะเรียนเป็นสัปดาห์ที่ 10 เราจะเป็น conclusion week ค่ะ ตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่ 10 ของเทอม 2
อ๋อพอดีเลยใช่ไหมคะของเทอมสองพอดี
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น conclusion week เด็กๆก็จะเตรียมงานนะคะจัดเตรียมห้องก็เพื่อจัดแสดงโชว์ว่าทั้ง
ค่ะ
10 สัปดาห์เนี่ยเด็กๆเรียนอะไรมาบ้างทำอะไรกันมาบ้าง เป็นบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรทำเรื่องอะไร อย่างเช่นป .4/2 เนี่ยนะคะเรียนเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหาร
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาหารเกี่ยวกับ
อ๋อร้านอาหาร
unhealthy food and healthy food นะคะ แล้วก็เด็กก็จะมาอธิบายว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนี้เลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อย่างการเรียนในเรื่องของอาหารเนี่ยเราซึมเข้าไปซึมซับในการบูรณาการทั้งโภชนาการทั้งศิลปะทั้ง วิชาวิทยาศาสตร์ทาง ในการเข้าไปตรงนี้
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหมวดหมู่อาหาร เป็นเรื่องแบบว่ากินอาหารที่มีน้ำมันอะไรประมาณนี้ค่ะว่าเด็กๆก็จะอธิบายว่าเป็นยังไงกินแล้วอ้วนหรือกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้เรียน
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เจาะลึกมากเหมือนแบบมัธยม เพราะเด็กๆจะเรียนเป็นพื้นฐานนะคะเพื่อเอามาบูรณาการรวมกันเราสามารถบูรณาการรวมกันให้อยู่ในนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อ๋อ ค่ะในการแสดงออกหรือการแสดงผลงานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณ teacher นี่รู้ได้ไงว่าเด็กคนนี้มีความสามารถตรงไหนเขาช่วยกันตรงไหนหรือเขาแบ่งกลุ่มกันเองหรือว่า teacher แบ่งให้
เด็กๆเนี่ยเขาจะโชว์ความสามารถเขาว่า
อ๋อ
อยากจะพูดวันนี้อยากจะแสดงเนี่ยเขาก็ยกมือขอเลยว่าอยากแสดง ใช่ค่ะเด็กๆอยากแสดงว่าไม่ในห้องนี้แทบจะไม่มีใครว่าไม่เอาไม่เอาอย่างนี้เลยเด็กๆกล้าแสดงออกมากเพราะว่าด้วยความที่อยู่กับฝรั่งเนาะเขาก็จะแบบว่าอุ้ยฉันทำได้เธอก็ทำเด็กจะมีความแข่งกันสูงมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม ค่ะอย่างวันนี้ที่จะพาชมก็คือเด็กๆกำลังทำอะไรอยู่นะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในได้ไหมคะ
กำลังเตรียมฝึกซ้อมค่ะได้ค่ะเชิญข้างในได้เลยนะคะ
ค่ะ อา
ตอนนี้นะคะเด็กๆกำลังเตรียมฝึกซ้อมนะคะเพื่อการแสดงในวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นงาน
ค่ะ
Conclusion Week นะคะของเด็กๆค่ะ
ค่ะ
สรุปบทเรียนค่ะ
ค่ะ
ฝึกซ้อมโดย teacher เลยนะคะ
Teacher เลยนะคะ
ใช่ก็เด็กๆ
มี
อันนี้เด็กก็ช่วยกันจัดช่วยกันแต่งแล้วก็ช่วยกันทำมันนี้ด้วยช่วยครูด้วยค่ะ
อ๋อมีใครเกเรบ้างไหมคะห้องนี้
ห้องนี้น่ารัก
น่ารักใช่ไหมคะ
ห้องนี้น่ารักนะคะ
โอ้โฮ น่ารักนู่นโดยเฉพาะคนนู้นเลยนะคะน่ารักตลอดเลยค่ะมีแบบ movement นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วแสดงเสร็จกันไปหรือยังคะ
ตอนนี้อ๋อเพิ่งเริ่มซ้อมแล้วก็เด็กๆพักเพิ่งพักไปได้แป๊บหนึ่งใช่ค่ะใช่
อ๋อเพิ่งเริ่มซ้อม เพิ่งพัก อ๋อแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวมาติดตามชมต่อไปเนาะห้องนี้มีกี่คนนะคะ
ใช่ ห้องนี้มี 28 คนค่ะ
ชายกี่คนคะ
ผู้ชาย 16
อืมค่ะโอ๊ยน่ารัก
ผู้ชายจะเยอะกว่าผู้หญิงนิดนึงห้องนี้
ผู้ชาย <chuckles> ไม่เป็นไรนะคะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ดื้อไม่ดื้อเด็กน่ารัก
ว้าวนะคะก็ใกล้จะเลิกเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ก็ลงไปกินนมเลิกเด็กๆเนี่ยเลิกเรียน3:45แล้วก็แต่เด็กสามารถออกไปได้4โมงเพราะเราจะมีเวลา
เลิกเรียนกี่โมงคะ อือฮึ
15 นาทีในการ revision time ก็คือถามสอบถามเด็กๆว่าวันนี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรทำอะไรมาบ้าง เด็กๆก็จะ
อ๋อ
ตอบคำถาม teacher นะคะตอบไม่ได้ก็ไม่ให้กลับใช่
อ๋อสัมภาษณ์ อ๋อสัมภาษณ์ก่อนกลับ
ใช่ค่ะ
ว้าวตื่นเต้นจังเลยอะอยากเรียนจังเลยเดี๋ยวจะรีบไปปั๊มลูกแล้วค่ะแล้วเสร็จแล้วก็ส่งมาเรียนที่นี่นะคะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
ที่นี่ชื่อโรงเรียนอะไรคะ อะไรนะคะผม
ค่ะ อบจเชียงราย
อบจเชียงรายนะคะ ในห้องนี้มีเพื่อนกี่คนนะครับ สรุปครับ
28
28แล้ววันนี้จะเสนอผลงานเรื่องอะไรครับ กำลังจะเสนอนำเสนอเรื่องอะไรคะ ต้องแปลไหม
Healthy and Unhealthy Food ค่ะ
อา Healthy and Healthy Food นะคะแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงคะ
อาหารอะไรนะ อาหารที่มีสุขภาพกับไม่มีสุขภาพ
นี่มีคนแปลด้วยนะคะไม่ธรรมดานะคะเขาเรียกว่าทำงานเป็นทีมใช่ไหมคะมีความสามัคคีน่ารักมากค่ะขอชื่นชมโรงเรียนนี้นะคะไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆที่อยู่ในยูทูบค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะค่ะ